ผมจะสร้างลานจอดรถนะครับผมนะโดยการที่เราจะต้องเอารถลาดยางมาทำการลาดบริเวณตรงนี้ผืนใหญ่ๆแล้วครับผมแล้วก็บดให้เรียบร้อยนะโอ้โหซึ่งมันนานมากๆแน่นอนครับท่านผู้ชมคือผมจะทำไม่เสร็จหรอกนะผมไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับผมเดี๋ยวเอาแคทมาครับไป let's go เดี๋ยวเอาแคทมาเอาแคทมา เอาแคทนะครับผมเอาผมจะต้องคือถ้ามันใหญ่ขนาดเนี้ย จะต้องใช้แบบว่า อ่ารถลาดยางแคทแล้วกันนะครับท่านผู้ชม อ่าอันนี้เดี๋ยวเข้าบ้านไปเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอารถลาดยางแคทมาแล้วกันนะครับเอาแคทเรายังไม่ได้ซื้อเลยนี่หว่า โอ้ว้าวเดี๋ยวซื้อกันเลยแล้วกันนะครับผม อุ้ยทำไมเงินมันถูกหักอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องเอารถลาดยางแคทนะครับลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็เอา เอ่อไม่ต้องเลยว่ะเดี๋ยวเราลงไปรับกันเลย เดี๋ยวผมลงไปรับกันเลยนะ มันอยู่ข้างล่างนี่เอง รถเออรถรถไอ้นี่เราก็มีนี่หว่ารถบดรถบดเราก็มี คือรถบดเราจะใช้อะไรก็ได้นะครับผมนะ อยู่ไหนวะเลี้ยวขวา เฮ้ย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 สนามเด็กเล่นเฮ้ย สนามเด็กเล่นสนามเด็กเล่น จูฮู เย็ดเอาเรื่องว่ะบ่อทรงบ่อทรายนะครับผม ไม่มีแบบว่า อ่าที่เป็นของภาคอื่นแฝงอยู่ด้วยเหรอ เฮ้ยมันน่าจะมีเนาะแบบว่ามีของของที่เป็นของภาคอื่นอะแฝงตัวอยู่ในภาคนี้อะน่าจะมีเนาะท่านผู้ชมเนาะ เหมือนเหมือนภาคสามอะมีของภาคสองแฝงอยู่นะครับ มีของเล่นเด็กอะแฝงอยู่นะครับผม นู่นร้านขายรถอยู่นู่นนะครับผมเหยียบแปะ โอ้ยชนพ่อใหญ่โอ้ยโทษโทษโทษ โอ้ว้าวดูแสงแดดนั่นเด้ทำไมมันสว่างอย่างนี้ทำไมมันสวยอย่างนี้เนี่ยเออ โอ้ ขออนุญาตวนนะ ขออนุญาตวนรถนะ เฮ้ยเดี๋ยว มันไม่ถูกด้วยว่ะมันต้องวนอีกฝั่งนึง มาเมื่อกี้ถูกแล้ว โอ้โหดิฟไอ้นี่ก็ดิฟจังเลยเอาแล้วไอ้ปูนั่นมึงไม่เอาลงแล้ว เดี๋ยวไอ้ถุงนั่นทำไมไม่เอาลงล่ะ แล้วจะเอารถขึ้นยังไงอะ ไม่ไม่มีรถยกอีกต่างหากโอ้ แย่จังเลยเนี่ย เอาแล้วไอ้ไอ้นั่นไม่เอาลงนะเอา โอ้ย เดี๋ยวนะผมเอาอันนี้มันสามารถเอาเข้าบ้านได้หรือเปล่าวะ อ่ามันต้องทำไงอ่ะเอา เอา เอา เอางี้เอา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 โฟกลิฟโฟกลิฟโฟกลิฟมีโฟกลิฟเอ้าไม่มีโฟกลิฟอีกโอ้ อ่า อ่าเราจะไปผมว่าเราต้องไป เช่าโฟกลิฟที่ตรงนี้นะครับผม ผมจะไปเช่าโฟกลิฟที่ตรงนี้แล้วก็ขับมานะครับท่านผู้ชม <laughs> เป็นไง ผมจะไปเช่าโฟกลิฟตรงนี้แล้วก็ขับมาโฟกลิฟอยู่ไหนวะ แตกแต่แดก มันไกลค่อนข้างที่จะไกลนะเนี่ยไม่รู้ว่าโฟกลิฟจะไปได้หรือเปล่านะ อ่ะได้มาละโฟกลิฟ โฟกลิฟโฟกลิฟลูกพ่อมาเนี่ย ชุงเวฟเอา มันไม่ใช่ โฟกลิฟมานี่โฟกลิฟโอ้ย ชุงเวฟอุ้ยไปไม่ได้เออเออต้องขับรถไปอย่างเดียว เย่รถไฟฟ้าด้วยว่ะ เย่รถไฟฟ้ามาหานะเธอ เออ รถไฟฟ้ามาหานะเธอด้วยว่ะเอาอ๋อออกอ๋อออกเขตนี้ไม่ได้ว่ะ โอ้อะไรวะ โอ้ออกไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม อ่า โอ้ยบ้าเอ้ยแม่งออกก็ไม่ได้แล้วผมจะเอาอะไรยกอยู่วะเนี่ย ผม มันมีโฟล์คลิฟต์ขายปะ เอาไปเอางี้แพ็กเกจ เจ ซี บี ก็ได้เอาคันนี้ก็ได้ เช่ามาก็ได้มา แพ็กเกจของ เจ ซี บี นะครับผม มันต้อง มันมันไม่ให้ออกอ่ะ คันนี้เป็นแบบว่ารถที่ ได้ปะเนี่ยเฮ้ย โอ้ได้อยู่เว้ย อ่ะเดี๋ยวผมเอารถลาดยางขึ้นก่อนนะค่อยเอาอันนี้ขึ้นนะครับผม เป็นปูนอะไรก็ไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวไปถึงหน้างานค่อยเอาลง ถอยครับถอย ถอยขึ้นกันลอยถอยขึ้นกันลอย อืด อืด อืดโอเคถอยกันเลย โอเค ได้แล้วครับ ทีนี้ก็เอาเฮ้ยผมมองว่า เอาอันนี้ไว้ข้างหลังดีกว่า เอาเอาของ เอาของไว้เอาของไว้โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาของไว้ข้างหน้าดีกว่าวะเอาของไว้ข้างหลังรถอะ แล้วเอารถไปข้างหน้า เอาทำไมไม่เดินล่ะเฮ้ย กดเดินแต่ไม่เดินก็ไม่รู้จะทำไงนะทีนี้นะ กดเดินแต่ไม่เดินเนี่ยโอ้อะไรของมันวะเนี่ย ไม่ได้ลาดหรอกท่านผู้ชมวันนี้ไม่ได้ลาดหรอกเชื่อผม โอ้โห อะไรของมันวะเนี่ย มึนชิบหายเว้ย รถคันนี้ซื้อมาผมผมก็ไม่ได้ใช้สักทีหรอกท่านผู้ชม เอ้ยเออถ้าเราวางบนนี้ได้ปะ ถ้าเราวางบนเนี้ย แล้วมันมีไว้ทำไมมันก็มีไว้วางของไม่ใช่หรอ อ๋อไม่ได้วะ มันต้องวางตรงนี้วะ ปึ๊บปะ ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมปะ เดี๋ยวไปที่หน้างานกันเลยครับผม เช้าแล้วเหรอ เช้าแล้วเหรอเนี่ย เช้าเร็วจังเลย ไปแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วครับขออนุญาตเดินทางปลอดภัยนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ย <laughs> มองไม่เห็น ลืมไปลืมไป ไปแล้วจ้า ไปแล้วไปแล้วไปที่หน้างานกันเลยหน้างานเราต้องขึ้นไปใช่ปะ ต้องขึ้นไปใช่ปะ ใช่ปะ เสียง เสียง โทษครับโทษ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 ครับโทษ ขอโทษครับพี่ผมกลัวครับพี่ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปเองครับพี่ขอโทษครับพี่ ผมจะเดินเข้าไปเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันเลยแล้วกันเนาะ โทษครับพี่ขอโทษครับโทษครับโทษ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 นี่ครับเอาแล้วไม่เอาของลงเหรอพี่เอ้ย เอาหางลงดิเดี๋ยวมันต้องเอาหางลงก่อนนะท่านผู้ชม มันไม่เอาหางลงมันไม่ได้อะ วิดีโอนี้ไม่น่าจะได้ลาดว่ะท่านผู้ชมดูจากทรงแล้วนะน่าจะเป็นวิดีโอหน้าว่ะ เอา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  น่าจะเป็นวิดีโอหน้ามากกว่า ฮึบโดดขึ้นฮึบปุ๊บ โอเค ไปครับ โอ้โห มันเสียงชนอะไรดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงมาเนี่ย เสียงชนดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง เสียงชนดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง ดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงก็มานะครับผม นะครับท่านผู้ชม ว่ากันไปนะครับผมว่ากันไป ชิวๆชิวๆสบายสบายกันไปนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บรถตุกตุกบรรทุกถ่านคนดูคนดูเคยฟังไหม รถขึ้นสะพานรถลงสะพาน เอาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงเอ้ยเอาคนละเพลงเหรอ แหม มันเสียงอะไรเปี้ยงเปี้ยงปังปังเนี่ยโอ้ ยืดยืดออก เราจะไปเริ่มลาดตั้งแต่ ฝั่งด้านนู้นนะครับ บ้านน้องอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับผมบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ หัวสะพานตกกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีนี่เป็นไง ถอยถอย ถอยครับถอยโอเคเดี๋ยวไปเอารถเอ่อลาดยางมะตอยมาก่อนแล้วกันนะครับผม เอ้ยไม่ใช่รถลาดยางรถใส่ยางมะตอยนะครับไม่รู้จะอยู่ตรงไหนไหนไหน โอเคก็ดูเดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยววิดีโอหน้าค่อยว่ากันแล้วกันนะโอ้โหมันอยู่อ๋ออยู่ตรงนี้เลยนี่หว่า ไม่มียางมะตอยเลยนี่หว่าอ๋อไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลวาย ไม่ไกลก็บ้าละ เดี๋ยวพอจอยมานะผมจะพาท่านผู้ชมมา สร้างถนนตรงนี้ต่อนะครับแล้วก็ทำถนนหมู่บ้านตรงนี้แล้วกันนะครับ โอ้โห โอ้โหดูกราฟิก เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าสวัสดีครับ โอ้โหแดดสวย